อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลาอัลลอฮุมะอาตินุฟูสนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการหยิบยกหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ในการนำเกร็ดสาระต่างๆมากมายในการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ หนังสือตำราเล่มนี้มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีดของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลกอดิรมุฮัมมัดอะตอโซฟีฮาฟิซะฮุลลอฮ์ ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะนำเรียน เกร็ดความรู้ต่างๆที่เรานั้น ได้นำเสนอในคราวก่อนเพื่อที่จะเป็นการสรุปและก็เข้าสู่ใน ตอนที่แปดอินชาอัลลอฮ์ ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเท้าความเราก็ได้พูดถึงความหมายของคำว่าหลักความเชื่อ หลักความเชื่อในด้านภาษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการ ได้พูดถึงนั่นก็คือมีอยู่สี่ ความหมายด้วยกันความหมายที่หนึ่งนั่นก็คือเป็นการผูกความหมายที่สองนั่นก็คือสัญญาความหมายที่สามนั่นก็คือการยึดเหนี่ยว หรือเคร่งครัดและข้อความหมายที่สี่นั่นก็คือการยืนยัน นี่คือหลักความเชื่อพี่น้องผู้ที่มีมาลงมาดูหลักความเชื่อในด้าน หลักวิชาการ บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่านั่นก็คืออัตตัสดีกอันยาซิมเป็นการยืนยันอย่างแน่วแน่ในสิ่งที่จำเป็น ในการปฏิบัติเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ไม่ว่าจะเป็นการ ยึดมั่น ยึดเหนี่ยว ยืนยันว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง และเป็นการนำอิบาดะห์ต่างๆปฏิบัติเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว และการอีหม่านหรือการศรัทธา ต่อพระนามชื่อต่างๆที่อันวิจิตร และคุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮ์อันสูงส่ง นี่คือ ความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรืออีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือเป็นการตัสมีมุลกอลบิ การยึดเหนี่ยวหัวใจ ให้เข้าด้วยกัน โดยการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่มีการสงสัยใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งศาสนทูตของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากความตาย และประเด็นอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอีหม่านต่ออัลลอฮ์การอีหม่านต่อคำว่าอัรรูบูบียะห์การอีหม่านต่อคำว่าอันอูลูฮียะห์การอีหม่านต่อ พระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ความหมายก็คล้ายๆกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หรืออีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือการที่มนุษย์นำหัวใจของเขา ยึดเหนี่ยวหรือผูกติด และปฏิบัตินับถือศาสนา เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความหมายที่คล้ายคลึงกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเป็นความหมายในด้านภาษาหรือวิชาการ แล้วก็ประเด็นต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้พูดถึง คำเรียก ของศาสตร์วิชาการในเรื่องของหลักความเชื่อมีมากมายบรรดานักวิชาการ ก็ให้ความนิยามมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของหลักอะกีดะห์ไม่ว่าจะเป็น ชื่อเรียก ของศาสตร์ในเรื่องของหลักความเชื่อโดยใช้คำว่าอัตเตาฮีดคำว่าอัตเตาฮีดก็เช่นเดียวกันบรรดานักวิชาการซะลัฟในอดีตมักที่จะเขียนหนังสือตำราของพวกเขาใช้คำว่ากิตาบุตเตาฮีดแทน กิตาบุลอะกีดะห์ แล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่าง ตำราที่บรรดานักวิชาการซะลัฟในอดีตได้พูดถึงหรือเขียนตำรา โดยใช้คำว่ากิตาบุตเตาฮีดเพราะเนื่องจากว่าสาระประเด็นต่างๆที่อยู่ในหลักความเชื่อ มันล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับพื้นฐานของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าในเรื่องของหลักอะกีดะห์อาจจะมีประเด็นต่างๆอีกมากมายที่นอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นจุดยืนต่างๆในเรื่องของหลักอีหม่านจุดยืนต่างๆในเรื่องของการกำหนดสภาวะต่างๆหรือกลุ่มต่างๆหรือการตอบโต้กลุ่มต่างๆในหลักอะกีดะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราศึกษาก็จะพบในเรื่องของจุดยืนของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์จุดยืนของการปกครองต่างๆเหล่านี้เป็นต้นต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้ตั้งชื่อ ศาสตร์ความรู้ในเรื่องของหลักความเชื่อด้วยกับหนังสือตำราที่ชื่อว่าอุซูลุดดีนรากฐานหลักการศาสนานั่นก็คือหลักความเชื่อทั้งหกประการนั่นเอง อัรกานุนอีมาน องค์ประกอบหรือหลักศรัทธาทั้งหกประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านได้ ตั้งชื่อ หนังสือตำราของเขาที่พูดถึงในเรื่องของหลักความเชื่อแต่ใช้ชื่อคำว่ากิตาบุสซุนนะห์ก็มีเยอะมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่ากิตาบุสซุนนะห์หมายถึงการรวบรวมเก็บความรู้ต่างๆสาระต่างๆที่เป็นหลักพื้นฐานในเรื่องของหลักศรัทธาแล้วก็ประเด็นต่างๆที่ เป็นเหมือนกับแนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ แล้วก็บรรดานักวิชาการก็หลายท่านที่เขียนหนังสือตำรา ที่ใช้ชื่อคำว่ากีตาบุลอะกีดะห์อย่างเช่นหนังสือของท่านอัศซอบูนี ท่านก็เขียนหนังสือ กีตาบอะกีดะตุสซะลัฟ วะอัศฮาบุลหะดีษเช่นอย่างนี้ก็มีเหมือนกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือ บรรดานักวิชาการได้เขียน หนังสือตำรา ที่พูดถึงในเรื่องของหลักความเชื่อแต่ใช้ชื่อว่าอัลฟิกฮุนอักบัรความเข้าใจขั้นสูง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหมดเหล่านี้มัน มีความคล้ายคลึงกันในการเรียกชื่อ เพราะบรรดานักวิชาการ พูดถึงในเรื่องของหลักความเชื่อแต่อาจจะเรียกชื่อตำราของพวกเขาด้วยกับนามชื่ออื่นแต่เนื้อในของหนังสือตำราของเหล่าบรรดาซาลัฟในอดีตเนี่ยมันก็พูดถึงในเรื่องของหลักความเชื่อต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้พูดถึงในคราวก่อน บรรดาผู้ที่อยู่บนหลักความเชื่อที่ถูกต้องในสมัยก่อนเนี่ย เขาอาจจะถูกเรียกว่าอะห์ลุสซุนนะวัลญะมาอะห์ คำนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่ถูกเรียกสำหรับบรรดาผู้ที่ อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องอยู่บนหลักความเชื่อที่ถูกต้อง เจริญรอยตามแบบอย่างของคนซาลัฟไม่ว่าจะเป็นในยุคสามร้อยปีแรกที่พวกเขาอยู่บนสัจธรรมที่ถูกต้อง เราก็ได้พูดถึงคำว่าอะห์ลุสซุนนะวัลญะมาอะห์ ทั้งความหมายของมันและก็ในเชิงวิชาการที่บรรดานักวิชาการ ได้พูดถึง ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในประเด็น ชื่อเรียกที่สองนั่นก็คือคำว่าอัสซะลัฟก็เช่นเดียวกันถือเป็นชื่อเรียกของผู้ที่ เจริญรอยตามแบบอย่างของเหล่าบรรดา ซะลัฟในสามร้อยปีแรกที่พวกเขา มี แนวทางที่ถูกต้อง ยึด หะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยึดอัลกุรอาน มาเป็นเหมือนกับแหล่งอ้างอิง ในการ ในการตั้ง พื้นฐาน ของความเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนา นี่คือแนวทางซะลัฟในอดีตพี่น้องในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีมาเราก็จะมาพูดถึง ชื่อเรียกที่สามเหล่าบรรดาผู้ที่อยู่บนหลักความเชื่อที่ถูกต้อง บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในอดีตเนี่ยชาวซะลัฟ พวกเขามี วิชาการที่ล้ำลึกจริงๆอันเนื่องมาจากว่าพวกเขาได้รักษาถ้อยคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รักษาปกปักรักษาแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนีไม่พ้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าท่านอบูฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามอัชชาฟีท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัสท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัล บรรดานักวิชาการเหล่านี้เนี่ยมีหนังสือตำราที่พูดถึงในเรื่องของอะไรการรวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยไม่แปลกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการเหล่านี้เนี่ย เมื่อเวลาพวกเขา รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจุดยืนต่างๆเมื่อเวลาเกิดวิกฤตกลุ่มต่างๆมากมายผุดออกมาพวกเขาเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะอะไร จะรักษาหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ จะตอบโต้จะชี้แจงกลุ่มที่หลงผิดต่างๆมากมายไม่ไม่มีใครพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านปฏิเสธถึง ภารกิจของเหล่าบรรดาซะลัฟที่พวกเขาได้รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าท่านอิหม่ามอัลบุคอรีท่านอิหม่ามมุสลิมท่านอิหม่ามอบูดาวูดท่านอิหม่ามติรมิซีท่านอิหม่ามอัลซาอีท่านอิหม่ามอบูฮาติม ทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและบรรดานักวิชาการอื่นๆที่ผมนั้นไม่ได้หยิบยก เหล่าบรรดานักวิชาการเหล่านี้พวกเขามีความสันทัดในเรื่องของหะดีษโดยไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกลุ่มที่สามนั่นก็คืออะฮลุลหะดีษ บรรดาผู้ที่มีความสันทัดในเรื่องของหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นชื่อเรียกหนึ่ง ของเหล่าบรรดาผู้ที่ยืนหยัดอยู่บน หลักความเชื่อที่ถูกต้องนั่นก็คืออะฮลุลหะดีษลองมาดูคำนิยามของคำว่าอะฮลุลหะดีษพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอะฮลุลหะดีษในด้าน ภาษาคืออะไรนั่นก็คือดิดดุลกอดีม ความหมายคำว่าหะดีษหมายถึงสิ่งที่มันใหม่ตรงข้ามกับของเก่า วายุสตะมันฟีกะซีรินกะลามวะกอลีลิฮิคำว่าหะดีษเนี่ย บรรดานักวิชาการในด้านภาษาบรรดานักวิชาการในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหากเราบอกว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือหมายถึงคำพูดของท่านหมายถึงคำพูดไม่ว่ามากหรือว่าน้อยก็ตามหากเป็นคำพูดก็ถือว่าหะดีษ นี่คือคำว่าหะดีษพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในความหมายเหมือนกับผมเนี่ย ได้พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกเขาบอกว่านี่คือหะดีษนี่คือคำพูดหรือถ้อยคำแต่ถ้าหากว่าเราเพิ่มหะดีษของท่านอบีบักร บรรดานักวิชาการพี่น้องจะจะบอกว่าคำว่าหะดีษเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีการเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเนี่ยคนในอดีตพี่น้องเขาจะรู้เลยว่านี่คือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น ในเชิงหลักภาษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอันหะดีษหมายถึงคำพูดหรือถ้อยคำ อยู่ในหนังสือ อัลกอมูสอันมุฮีต ของท่านอิหม่ามอันไฟรูสอาบาดีหน้าที่สองร้อยสิบสี่ ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำนิยามของคำว่าอันหะดีษ คำว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือ มาอูซิรออานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินกอลินเอาฟิอลินเอาตักรีรินเอาซิฟะติน บรรดานักวิชาการได้ให้ความหมายคำว่าหะดีษนั่นก็คืออะไรก็ตามที่ถูกพาดพิงหรือมีร่องรอย อ้างอิงไปยังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำหรือการยืนยัน หรือคุณลักษณะไม่ว่าจะเป็นสรีระของท่านนบีหรือว่าจรรยามารยาทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงไปดูอยู่ในหนังสืออันหะดีษอันนบวีของท่านดอกเตอร์มุฮัมมัดอัสซับบากหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเราบอกว่าอะฮ์ลุลหะดีษคือใครคำว่าอะฮ์ลุลลุกอฮ์คือใครในคราวก่อนเราก็ได้ให้คำนิยามของคำว่าอะฮ์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์คำว่าอะฮ์ลุนนั่นก็คือผู้ที่มีความโดดเด่น หากเราบอกว่าอะฮ์ลุลเบตนั่นก็คือผู้ที่อยู่ในบ้านสมาชิกในบ้านหากเราบอกว่าอะฮ์ลุลลุกอฮ์อะฮ์ลุลฟิกหมายถึงบรรดาผู้มีคุณสมบัติในการถ่ายทอดความรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นด้านฟิกไม่ว่าจะเป็นด้านอะกีดะห์อะฮ์ลุลอะกีดะห์ คนที่ มีความสันทัดคนที่มีหลักความเชื่อในเรื่องของอะไร หลักการศาสนาอะฮ์ลุลอิสลามคนที่นับถือศาสนาอิสลามคำว่าอะฮ์ลุลก็คือคนที่เหมาะสม ในการที่จะถูกเรียกว่าคนนี้คือ มีคุณสมบัติ ดังนั้นคำว่าอะฮ์ลุลหะดีษ คือคนที่เหมาะสมในการถ่ายทอดความรู้ในการเช็คความรู้ในศาสตร์หะดีษในการวิพากษ์วิจารณ์ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีผู้รายงานเป็นยังไงบ้าง และพวกเขามีความโดดเด่นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านรักษาหลักการศาสนาอันบริสุทธิ์นี่คือแนวทางของชาวอะห์ลุลหะดีษลงมาดูคำว่าอะห์ลุลหะดีษคือใคร ฮุมุนมังซูบูนะอิลัยฮิบิซะบะบิ อิตติบาอิฮิมละฮู ฟะฮุมกุลลุมันญะอะละกะลามะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัสดะรันมินมะศออิดิตตะลักกี ยัสตะฟีดูนะมินฮุอะกออิดันอิสลามอัศศอฮีฮะ วะยะบนูนะอะลัยฮิซะวาอุน อะกานะอุลามะอุหะดีษเอาฟิกฮินเอาอุซูลินเอาซิวาซาลิก บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออะห์ลุลหะดีษหมายถึงบรรดาผู้ที่ถูกพาดพิง ไปยังนักหะดีษว่าพวกเขาเหล่านั้น เจริญรอยตามแบบอย่าง คือบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามแบบอย่างหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาเหล่านั้น มีคุณลักษณะนั่นก็คือทุกคน จะนำคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแหล่งอ้างอิง ในการรับความรู้ และนำความรู้เหล่านั้นที่เป็นประโยชน์ นำมาใช้นำมายืนยันในเรื่องของหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง และพวกเขานำศาสตร์ความรู้หะดีษหรือถ้อยคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเป็นบรรทัดฐาน ในการยึดหลักการศาสนาอิสลามไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการที่เก่งในเรื่องของหะดีษ หรือเก่งในเรื่องของบทบัญญัติของอัลลอฮ์หรือเก่งในเรื่องของการปูพื้นฐานอูซูลต่างๆหรือบรรดานักวิชาการอื่นๆอีกมากมายลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่านอิหม่ามอัสซอบูนีท่านเป็นพูดดีมากเลยเพราะว่าท่านมีหนังสือตำราเล่มหนึ่งกิตาบุอะกีดะติสซะลัฟวะอัศฮาบินหะดีษนั่นก็คือบรรดานักวิชาการที่อยู่ในสายหะดีษ ท่านได้เสียชีวิตในปีที่สี่ร้อยสี่สิบเก้าแห่งฮิจเราะห์ศักราช ท่านได้กล่าวว่าอินนะอัศฮาบันหะดีษมุตะมัสซิกีนะบินกิตาบิวัสซุนนะห์ ฮะฟิซัลลอฮุอะฮยาอะฮุมวะเราะฮิมะอัมวาตะฮุม ท่านอิหม่ามอัสซอบูนี่ท่านได้กล่าวว่าแท้จริงเหล่าบรรดาผู้ที่มีความช่ำชองในเรื่องของหะดีษ พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ยึดอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ทรงรักษา บรรดาผู้ที่มีชีวิตอยู่ ในหมู่พวกเขา และอัลลอฮ์ทรงเมตตาผู้ที่ได้ล่วงลับในหมู่พวกเขา เมื่อเวลาเรานำหะดีษของท่านนบี โดยผ่านบรรดานักวิชาการเหล่านี้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทำไมอัลลอฮ์ทรงเมตตาพวกเขา เพราะเนื่องจากว่าประชาชาตินี้เมื่อเวลานำหะดีษ ที่พวกเขาได้รวบรวมหะดีษอ้างอิงไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกคนจะกล่าวว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ทรงเมตตาเขา ไม่ว่าท่านอิหม่ามอัลบุคอรีไม่ว่าใครก็แล้วแต่หลังจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์อันเนื่องมาจากพวกเขาได้ทุ่มเทได้เสียสละ ปกป้องหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปกป้องไม่ให้กลุ่มต่างๆมาทิ่มแทงหลักการศาสนาไม่ว่าจะหลักความเชื่อหรือหลักปฏิบัติ คำพูดของพวกเขาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นคำพูดที่สัจจะ คำพูดของพวกเขาตำราของพวกเขาถือว่าเป็นตำราที่มีสายรายงานพาดพิงไปยังผู้พูด อันเนื่องมาจากความเคยชินที่พวกเขาตรวจสายหะดีษตรวจสายรายงาน พาดพิงไปยังคำพูดของท่านอิหม่ามอัชชาฟี พาดพิงไปยังคำพูดของคนนั้นคนนี้ โดยมีสายรายงานดังนั้นสายรายงานถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญพี่น้องไม่มีใครสามารถที่จะกุ คำพูดหรือถ้อยคำต่างๆได้เว้นแต่จะต้องอะไรผ่านบรรดานักวิชาการเหล่านี้เป็นผู้ที่วิพากษ์ผู้รายงานต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในหนังสือ อะกีดะตุสซะลัฟวะอัศฮาบุลหะดีษของท่านอัสซอบูนี หน้าที่สามและก็หน้าที่สี่ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้เสียชีวิตในปีที่เจ็ดร้อยยี่สิบแปดท่านได้กล่าวว่าวะนะฮนูลานะนีบิอะฮลิลหะดีษอันมุกตะซิรีนะอะลาซะมาอิฮิเอากิตาบะติฮิเอาริวายะติฮิบันนะนีบิฮิมกุลลุมันกานะอะฮักกุบิฮิฟซิฮิวะมะริฟะติฮิวะฟะฮมิฮิซอฮิรันวะบาตินัน วัตติบาอิฮิบาตินันวะซอฮิรัน ท่านได้กล่าวว่า เราไม่ได้หมายถึงชาวอะห์ลุลหะดีษ ที่พวกเขาจำกัดอยู่ที่อะไร การรับ หะดีษด้วยกับการได้ยินหรือการเขียนหรือสายรายงานแต่เราหมายถึงนักหะดีษนั่นก็คือทุกคน ที่พวกเขา สมควรอย่างยิ่ง ที่จะรักษาหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักษาหะดีษท่องจำหะดีษ และเข้าใจหะดีษของท่านนบี มีความรู้ความเข้าใจหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าเปิดเผยหรือซ่อนเร้น สาระประเด็นต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในหะดีษของท่านนบี ไม่ใช่แค่เพียงการท่องจำหรือรับสายรายงานอย่างเดียวพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจงเข้าใจให้ดีว่าอะห์ลุลหะดีษ คนที่ท่อง เป็นแสนคิดดูพี่น้องท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลท่องหะดีษของท่านนบีเป็นแสน แล้วก็ท่องหะดีษที่ไม่ถูกต้องอีกมากมาย เหล่าบรรดานักวิชาการเหล่านี้ท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัสบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านท่านอิหม่ามอัลบุคอรีอิหม่ามมุสลิม อิหม่ามติรมิซีอิหม่ามอบูดาวูดท่านอิหม่ามอิบนุคุซัยมะห์ท่านอิหม่ามบรรดานักวิชาการต่างๆมากมายพี่น้องผมไม่สามารถที่จะ เอ่ยรายชื่อกับพวกเขาได้ พี่น้องลองไปดูบรรดานักวิชาการที่รวบรวมหะดีษนั่นก็คือเหล่าบรรดานักวิชาการในอดีตที่รวบรวมหะดีษนั่นก็คืออะห์ลุลหะดีษ พวกเขาเหล่านั้นพี่น้องทั้งท่อง เข้าใจ รอบรู้ ทั้งเปิดเผยและซ่อนเร้นและพวกเขาจะตามหะดีษไม่ว่าจะเปิดเผยหรือซ่อนเร้น วะกะซาลิกะอะห์ลุลกุรอานเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เพียงอะห์ลุลหะดีษพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่ท่องจำหะดีษเขาผ่านความเข้าใจอัลกุรอานมาแล้ว จงโปรดเข้าใจว่านักหะดีษคือนัก ที่ท่องอัลกุรอานเมื่อเขาท่องอัลกุรอานเข้าใจอัลกุรอานอย่างท่องแท้ พวกเขาเลื่อนขั้นไปสู่อะไรการศึกษาหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในหนังสือมัจมุลฟะตาวาของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ เล่มที่สี่หน้าที่เก้าสิบห้าต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านฟะอะห์ลุลหะดีษฮุมุลลซีนะตะบะอูอาซารัศศอฮาบะติรอฎิยัลลอฮุอันฮุม ดังนั้นโดยสรุปพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนักหะดีษหมายถึงบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามร่องรอยต่างๆของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วัตตาบีอีนหรือร่องรอยต่างๆของเหล่าบรรดาผู้ที่ติดตามบรรดาซอฮาบะห์ละฮุมบิอิห์ซาน โดยการเจริญรอยตามแบบอย่างที่ถูกต้องใครที่ไม่ถูกต้องถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตามหรือยุคของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ตามหรือในยุคของเหล่าบรรดาตาบีอีนก็ตามหรือตาบีตาบีนก็ตาม วะกานะละฮุมอินายะตุนคอศะฮ์บิอะฮะดีซิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมญัมอันวะฮิฟซันวะริวายะตันวะฟะฮมันวะอามัลันฟิศซอฮิรวัลบาติน พร้อมกันนั้นพวกเขาให้ความสำคัญ อย่างมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในการอะไรศึกษาหะดีษต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มากมายไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมการท่องจำ การรายงานความเข้าใจหรือนำไปสู่การปฏิบัติทั้งเปิดเผยและซ่อนเร้นนี่คือเหล่าบรรดาอะห์ลุลหะดีษพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึง ประเด็นต่อมานั่นก็คือมอซอดีรุนอะกีดะตินอิสลามียะห์แหล่งที่มาที่ไปในการนำมาใช้ในเรื่องของหลักความเชื่อหลักการศาสนาอิสลามเรานำหลักความเชื่อหลักฐานจากอะไรนี่คือเป็นการตั้งคำถามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะให้เรานั้น ได้ยืนยันถึงหลักความเชื่อของเราด้วยกับหลักฐานไม่ใช่กับด้วยกับหลักความคิด อยู่เหนือหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าก็ฝากติดตามในตอนต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์